สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมากินอาหารซีฟู้ดนะครับกับแม่ ซึ่งวันนี้สิ่งที่แบบเตรียมมานะครับ ก็คือนี่เห็นไหมครับ คือจะมีปู มีหมึก มีกุ้งนะครับ ซึ่งปลาหมึกดูทุกคน ใหญ่มาก เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นปูนะครับ ปู อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ มากเลย อันนี้ก็ใช่นะครับ ซึ่งปลาหมึกผมก็จะ อันนี้นะครับ ก็จะหั่นไว้แล้ว ยังไงก็ทุกคนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับ วิธีการกินอาหารแบบนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันนี้แม่ก็จะขึ้นไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวให้แม่ขึ้นไปอยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตามไปนะครับ วันนี้เราก็จะมากินแบบบนต้นไม้นะทุกคน ร้อนมาก โอเค ได้แล้ว อันนี้เราก็จะมาย่างตรงนี้นะครับ เฮ้ย เหนื่อยมาก พร้อมแล้วนะครับ ก็คือเราจะเอาย่างปูนี้นะครับ ปูนี้ เราก็จะใส่ลงในนี้นะครับ แล้วใส่ปลาหมึกนะครับ ใส่ลงไปเลย และอันนี้กุ้งนะครับ ตัวใหญ่มาก เห็นไหม เราก็จะย่างตรงนี้นะครับ เราก็จะค่อยๆ
มันมูพอกันนะแน่
ได้ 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 เราก็จะย่างตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ย่างไปแล้วนะครับ ปิ้งเลย โอ้โห เห็นไหม เหลืองแล้วครับ กุ้งนี้ เราก็จะปิ้งนะครับ เห็นไหม ปลาหมึก อันนี้ปลาหมึก อันนี้ก็จะเป็น เอาไว้แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็จะใส่น้ำจิ้มให้แม่นะครับ ใส่ให้ตัวเองด้วยนะครับ เอากุ้งไป
Uri nya chu pa la i. Aloi titi. Aloi mama.
จมูกเกเขาดีไง กุ้งคะแนนเกละ ดูนะ
เออ รู้แล้ว
ย่างปู ย่างปูต่อนะครับ ย่างอันนี้ โอ๊ะ ลืม ตัวใหญ่มากปู คือแบบทุกคนจะเห็นการที่แบบกินอาหารแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับ กินแบบนี้ จะเอ้ย ย่างไปเลย ย่างเสร็จแล้วนะทุกคน กุ้ง อื้อหือ ฟินมาก บอกเลย อยู่กับธรรมชาติ กินบนต้นไม้ ไปถ่ายแม่ไป เหมือน เออ แกะก็ไง บอกว่า โอ้ แล้วก็บัว แกะแล้วก็บัว แกะก็บัวกันเนี่ยเว้ย ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เนี่ย อันนี้จะเป็นกุ้งนะครับ มาใกล้ๆ นะ ถ่ายมาใกล้ๆ เดี๋ยวแกะพอ กุ้งแบบตัวใหญ่มาก ดู ขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้ ขอบคุณพี่นุ่นนะครับ คือแบบ อ่ะ ใกล้ๆ หน่อย เดี๋ยวนะ อร่อยมาก ดูละ ปิ้งกุ้งต่อนะครับ มาแล้ว คือมันยังไม่สุกเลยอะทุกคน ช้ามาก อ้าว กินน้ำจิ้มไปนะครับ
โอ้ ดีเลย
น้ำจิ้มอร่อยมาก จริงๆ อันนี้อร่อยจริงๆ คือมันสุกแค่อันเดียวนะครับ พอกิน
โอ้ย
อ่ะ แซ่บ
เนื้อชุ่มเกินเลย
ฮะ
ก็จะสดแค่แบบนี้เลย
มาเลย เจออะไร คือแม่บอกว่าแม่ไม่เคยกินนะครับ แล้วก็แม่ก็จะแบบขอบคุณนะครับในครอบครัว แต่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ นะ
<laughs> ขอบคุณมากนะ แต่ลูกบอลเนี่ยแหละ แต่
တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်
แต่
တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ် မၤစ့အိၣ်ဘျုး မုၢ်ဆါဖှံအီၣ်ဘၣ်တၢ်အံၤ ကစၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ လၢဖိလံၤအဂီၢ် တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်လၢအဂီၢ်ဒိၣ်တ့တီၢ်ဘၣ်အီၤဘၣ်နီၢ်ခီဘၣ်အံၤ
แม่บอกว่าขอบคุณมากๆ ที่ส่งมาให้กิน แล้วก็แบบ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้กินอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ ทุเรียนก็มีแบบเนี้ย ปูตัวใหญ่แบบเนี้ย ใหญ่มาก ปลาหมึกนี่คือแบบ โอ้โห ตัวขนาดเนี้ย ดู